อ่าสวัสดีพี่ป ห้าทับห้าทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วิชาการงานอาชีพนะคะ ก็จะอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการจัดสวนและก็การจัดบริเวณบ้านให้น่าอยู่นะคะลูกนะ อ่าทบทวนบทเรียนนะคะ คุณลักษณะพื้นฐานของบ้านที่ดีนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ ลูกข้อที่หนึ่งมีความสวยงามเรียบร้อยนะคะ ข้อที่สองมีความมั่นคงแข็งแรง ข้อที่สามให้ประโยชน์ใช้สอยได้ดีนะคะอ่าส่วนข้อที่สี่นะคะบำรุงรักษาง่ายนะคะ เดี๋ยวท้ายชั่วโมงครูหญิงเอ่อมี อะไรดีๆมาแนะนำให้เด็กๆนะคะ เอ่อเรามาดูเรื่องการจัดและตกแต่งสวนนะคะ และการดูแลรักษาสวนนะคะลูกนะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่หนึ่งอธิบายความสำคัญของการจัดตกแต่งสวนได้นะคะ ข้อที่สองอธิบายหลักการดูแลรักษาสวนได้นะคะ ข้อที่สามอภิปรายหลักและการจัดตกแต่งสวนได้นะคะ ข้อที่สี่วิเคราะห์ นะคะ วิธีการดูแลรักษาสวนได้นะคะ ข้อที่ห้า ทักษะการแสวงหาความรู้นะคะ ข้อที่หกมีทักษะการทำงานร่วมกันนะคะ ข้อที่เจ็ดใฝ่เรียนใฝ่รู้และมีความมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เด็กๆครูหญิงมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำก่อนนะคะ เปรียบเทียบความแตกต่างของบ้านสองหลังนี้นะคะลูก เปรียบเทียบความแตกต่างของบ้านสองหลังนี้นะคะ แล้วเด็กๆพิมพ์ส่งมาในกล่องแชทนะคะว่าเด็กๆเห็นแล้วมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวครูหญิงรอนะคะห้านาทีนะคะ เดี๋ยวครูหญิงเพิ่มคะแนนให้นะคะ ในการเข้าเรียนวันนี้นะคะ ตอบมาได้เลยนะคะ อ่าเรามาดูกันต่อนะคะ สวนคือสถานที่ปลูกพันไม้ที่มีหลากหลายชนิดนะคะ ถือเป็นส่วนหนึ่งของบ้านนะคะ ซึ่งอาจจะอยู่หน้าบ้าน ข้างบ้าน หลังบ้าน หรือระเบียงบ้านก็ได้นะคะ การจัดสวนให้สวยงามทำให้ผู้อาศัยมีสุขภาพจิตที่ดี ช่วยผ่อนคลายและลดความเครียดได้นะคะ ความสำคัญของการดูแลรักษาสวนนะคะ บ้านที่มีสวนผู้อยู่อาศัยต้องรู้จักดูแลรักษาและตกแต่งสวนอยู่เป็นประจำนะคะ เพื่อในสวนคงความสวยงามสดชื่นอยู่เสมอนะคะ ช่วยลดความเครียดของผู้อยู่อาศัย ลดฝุ่นละอองที่มีอยู่ในบรรยากาศ แต่หากไม่ดูแลความสะอาดนะคะ สวนอาจกลายเป็น แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่มีพิษต่างๆได้นะคะลูก รูปแบบของการจัดสวนนะคะมีสามรูปแบบด้วยกันนะคะหนึ่งสวนประดิษฐ์สองสวนแบบธรรมชาติสามสวนแบบทันสมัย นะคะแบบสมัยใหม่ที่จัดเองนะคะ การดูแลรักษาสวนนะคะก็จะมีการดูแลวิธีการดูแลรักษาดังต่อไปนี้นะคะการดูแลรักษาสวนให้สวยงามอยู่เสมอมีอายุยืนยาวมีแนวทางปฏิบัติดังนี้นะคะหนึ่งเลือกพันไม้ที่เหมาะสมตามธรรมชาติเช่นพันไม้ในร่มพันไม้แดดนะคะพันไม้เลื้อยพันไม้น้ำให้เลือกตามลักษณะแหล่งที่เราจะปลูกนะคะข้อสองเลือกเครื่องมือให้พร้อมให้เหมาะสมนะคะเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือให้เหมาะสมกับงานนะคะอุปกรณ์เกี่ยวกับงานเกษตรก็จะเป็นพวกจอบเสียมบัวรดน้ำถังน้ำพวกนี้เป็นต้นนะคะ ข้อที่เจ็ดควบคุมโรคติดต่อแมลงที่มากัดกินใบนะคะย้ำนะคะควรใช้วิธีการธรรมชาติเท่านั้นนะคะลูกเพราะว่าไม่เป็นอันตรายต่อคนแล้วก็สภาพแวดล้อมแถวนั้นนะคะ ข้อที่แปดป้องกันสัตว์เลี้ยงที่จะเข้ามาทำลายสวนเราได้แก่สุนัขแมว นะคะที่อาศัยในบ้านอาจจะตะกุยขุดหลุมวิ่งชน กระถางทำให้ สวนเนี่ยเสียหายได้นะคะเก้ามีตารางการทำงานเพื่อเตือนและเป็นการป้องกันการลืมนะคะ สวนหย่อมในโรงเรียนนะคะสวนหย่อมในโรงเรียนมีดังต่อไปนี้นะคะอันนี้ผู้หญิงยกตัวอย่างหลายๆโรงเรียนมาให้เราดูนะคะลูกนะก็จะเป็นอ่างบัวนะคะสระบัวนะคะแล้วก็สวนหย่อมบริเวณข้างอาคารต่างๆอาคาร และสถานที่ตามโรงเรียนนะคะลูก มีการปลูกไม้เลื้อยนะคะรวมแม้กระทั่งภาพที่หกก็คือการนะคะ ทำลานกิจกรรมบริเวณที่มีต้นไม้นะคะก็คือปูพื้นล้อมรอบต้นไม้เป็นลานกิจกรรมกลางแจ้งนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นการจัดสวนนะคะลูกเป็นการจัดสวน หลังบ้านนะคะเดี๋ยวครูหญิงมีตัวอย่างให้ดูนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการจัดสวนที่จัดอยู่ในบ้านบริเวณบ้านนะคะเป็นสวนที่จัดขึ้นเองนะคะลูก ก็จะจะมีบ่อปลาเล็กๆนะคะ แล้วก็ ต้นไม้แขวนนะคะ ก็จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แขวนต้นไม้เพิ่มร่มเงานะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ อันนี้เป็นต้นสับปะรดสีนะลูกที่อยู่ข้างบนนะคะ ที่เป็นใบเหมือนสับปะรดนะคะ สีม่วงสีเขียวที่เป็นเส้นๆลายเส้นตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นใบสับปะรดสี แล้วก็ถัดมาก็จะมีอ่างเล็กๆ ไว้เลี้ยงปลาเล็กปลาน้อย แล้วก็มีนะคะ ต้นไม้ที่สามารถปลูกในน้ำได้นะคะลูก ก็จะมีน้ำไหล ถ้าเราดูแล้วก็จะรู้สึกสบายตานะคะ ถ้าเรามีเอ่อมีความรับผิดชอบในการดูแลบ้านและดูแลสวนที่อยู่ในบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้
ผมขอแนะนำไม้บรร
อ่ะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูนะคะ สไลด์ของครูหญิงไปไหนเอ่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลูก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะที่ครูหญิงให้ตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบความแตกต่างของบ้านสอง <coughs> บ้านสองหลังนี้นะคะ บ้านหลังที่หนึ่งก็ดูจากตาก็คืออาจจะมีขนาดเล็กกว่า แต่ว่าด้านยาวก็ ก็ยาวอยู่นะคะ ก็คือขนาดเหมือนกันนะคะ อ่าหมายถึงอุปกรณ์ที่ใช้สร้างบ้านก็สร้างจากไม้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ที่ใช้สร้างบ้านสร้างจากไม้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นบ้านครึ่งชั้นเหมือนกัน แต่มีความแตกต่างกันก็คือนะคะ กลับมาใหม่แล้วนะคะลูก เมื่อกี้มันหลุดออกไป บ้านสองหลังนี้สร้างจากไม้เหมือนกัน เป็นชั้นครึ่งเหมือนกันนะคะ แต่มีความแตกต่างกันตรงที่การจัดสวนหย่อม นะคะลูก รูปที่สองเป็นสวนหย่อม เป็นสวนบริเวณบ้านที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็มองแล้วดูธรรมชาตินะคะ แน่นไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ต้องมีการดูแลรักษาด้วยสภาพสวนถึงจะออกมาสวยงามแบบนี้นะคะ ส่วนภาพแรกนะคะ องค์ประกอบยังไม่ครบอาจจะเป็นเพราะสร้างบ้านใหม่หรือว่าเพิ่งปลูกต้นไม้นะคะ ดังนั้นถ้าบ้านหลังไหนมีการจัดสวนแล้วก็ดูแลที่ดีนะคะ เวลาเรามองเข้าไปมันก็จะน่าอยู่น่าพักผ่อนนะคะ ดังนั้นเวลาว่างนะคะ ก็ให้เด็กๆช่วยกันทำงานบ้านและดูแลบริเวณบ้านช่วยผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านหรือไม่มีงานเพิ่มเติมนะคะลูก เอ่อ เวลาที่เหลือนะคะครูหญิงให้ไปเคลียร์งานในส่วนวิชาอื่นๆที่ค้างหรือว่าทำบันทึกการทำงานบ้านส่งครูด้วยนะคะ ใครไม่ส่งไม่เช็คคะแนนให้นะคะ ลูกมีผลต่อเกรดนะคะ งานมันเป็นงานที่ต้องทำทุกอาทิตย์ทำเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาการงานอาชีพครูหญิงจะเอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ แต่ใครที่ยังพอมีเวลาให้ครูอยู่เดี๋ยวครูหญิงมี เรื่องที่จะมานำเสนอ